สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของไวรัสซอมบี้หรือว่า Zombie Virus ว่าถ้าเราติดเชื้อไวรัสนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ ไวรัสซอมบี้เนี่ยนะครับก็คือไวรัสที่อยู่ในยุคโบราณ ซึ่งถูกแช่แข็งนะครับตามชั้นใต้ดินตามน้ำแข็งอะไรนะครับ โดยล่าสุดเลยก็คือถูกแช่แข็งอยู่ที่ทะเลสาบใต้ดินที่ไซบีเรียนะครับ โดยนะครับดรชองมิเชลคราเวรีนะครับก็ได้ทดสอบความสามารถของไวรัสที่เราค้นพบ โดยทดสอบว่ามันจะเข้าสู่ร่างกายสิ่งมีชีวิตอย่างไร มันแพร่ขยายพันธุ์อย่างไร สิ่งที่ค้นพบก็คือเชื้อไวรัสที่มีอายุถึง 48,500 ปีนี้นะครับ ก็สามารถทำให้เซลล์ขนาดเล็กอย่างเช่นอะมีบาเนี่ยติดเชื้อไวรัสได้ไม่ต่างไปกับปัจจุบันเลยครับ โดยเชื้อไวรัสที่ถูกแช่แข็งอยู่ในน้ำแข็งใต้ดินที่ทะเลสาบไซบีเรียเนี่ยครับ ก็ได้รับผลกระทบจากโลกร้อนทำให้น้ำแข็งละลาย ก็เลยมีโอกาสสูงที่ไวรัสนี้จะแพร่กระจายได้อีกครั้งนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีเชื้อไวรัสที่ค้นพบที่ซากแมมมอสอายุ 27,000 ปีนะครับ ก็สามารถทำให้อะมีบาเนี่ยติดเชื้อได้เหมือนกันนะคะ สรุปเรื่องที่เราเล่ากันไปในวันนี้นะครับก็คือเซลล์เชื้อไวรัสหรือว่าไวรัสซอมบี้ที่โดนแช่แข็งเนี่ยครับได้รับผลกระทบจากโลกร้อนทำให้น้ำแข็งเนี่ยละลายทำให้ไวรัสเนี่ยมีโอกาสสูงในการแพร่กระจาย หรือว่าทำให้เกิดโรคใหม่ๆขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับซอมบี้ไวรัสหรือว่าไวรัสซอมบี้ที่ผมนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าใครอยากฟังเรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ